สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงลภรดาโทเสิร์ตโรงเรียนบ้านเขาไม้แก้ว ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ครูผู้ฝึกสอน คุณครูพรนภิส ตุ้งประโคน ขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงาม แม่รักลูก ลูกก็รู้อยู่ว่ารัก คนอื่นสักหมื่นแสน ไม่แม้นเหมือน จะกินนอนวอนว่าเมตตาเตือน จะจากเลือนร่างแม่ไปแต่ตัว แม่วันทองของลูกจงกลับบ้าน เขาจะพานว้าวุ่น แม่ทูลหัว จะก้มหน้าลาไป มิได้กลัว แม่อย่ามัวมองนัก จงหักใจ นางกอดจูบลูบหลัง แล้วสั่งสอน อำนวยพรพายน้อย ละห้อยให้ พ่อไปดีสีสวัสดิ์กำจัดภัย จนเติบใหญ่ยิ่งยวดได้บวชเรียน ลูกผู้ชายลายมือ นั้นคือยศ เจ้าจงอดสาธรรมสม่ำเสมียน แล้วพาลูกออกมาข้างท่าเกวียน จะจากเจียนใจขาดอนาจใจ ลูกก็แลดูแม่ แม่ดูลูก ต่างพันผูกเพียงว่าเลือดตาไหล สะอื้นรำอำลาด้วยอาลัย แล้วแข็งใจจากนางตามทางมา เลี้ยวหลังยังเห็นแม่แลคเมน แม่ก็เห็นลูกน้อยละห้อยหาง แต่เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวลับวับวิญญา โอ้เปล่าตาต่างสะอื้นยืนตะลึง ขอบคุณค่ะ